วิธีใช้ Claude AI สร้าง Mind Map ที่ซับซ้อน เชื่อมโยงข้อมูลหลายระดับ สร้าง Mind Map Project Planning ได้แบบนี้ ที่วิธีเดิมๆ อาจใช้เวลาเขียนเป็นสัปดาห์ แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะใช้ AI ช่วยสร้างได้ในพริบตา นำไปใช้งานต่อใน Mermaid Chart ได้ทันที ฟรี ดูจบนำไปใช้งานแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่า Mind Map ของคุณเป็นอย่างไร และกดไลค์ แชร์ รีโพสต์ ส่งต่อไปให้ทีมงานของคุณ เพียงแค่คุณใช้ Prompt หรือคำสั่งนี้ใน Claude AI บอกให้สร้าง Mind Map สำหรับโครงการอะไร ต้องการอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บอกเขาไปให้หมด ซึ่งในตัวอย่างจะเป็นสร้าง Mind Map สำหรับการพัฒนาระบบการจัดการความรู้องค์กร หรือ KM Knowledge Management และปิดท้ายด้วยการให้ทบทวนคำสั่ง จากนั้นสร้าง Mind Map สองเวอร์ชันไทยและอังกฤษ หลังจากกดส่งคำสั่ง AI ก็จะเสก Mind Map ให้เราในพริบตาทั้งสองเวอร์ชัน ถ้าคุณต้องการจะแชร์ Mind Map ไปให้เพื่อนหรือทีมงานพรีวิวดู ก็แค่กดปุ่ม Publish and Copy Link ปุ่มนี้ เพื่อนก็จะเปิดดูลิงก์เห็น Mind Map ที่สวยงามของเราแบบนี้เลย แต่ถ้าคุณต้องการจะนำโค้ดไปแก้ไขใช้งานต่อ ก็สามารถกดไปที่โค้ดและทำการ Copy โค้ด จากนั้นเราจะไปที่ Mermaid Chart กดปุ่มสร้างโปรเจกต์ใน Mermaid Chart ลบโค้ดตัวอย่างออกให้หมด และวางโค้ดที่เรา Copy จาก Claude AI ลงไปแทน เพื่อนๆดูผลลัพธ์ของเราบนหน้าจอสิครับ มันเจ๋งมาก Mind Map โครงการของเราปรากฏลงตรงนี้ทั้งหมดแล้วฮะ แถมมีสีสันสวยงาม แยกประเด็นออกเป็นแต่ละสีให้ด้วย เชื่อมโยงข้อมูลหลายระดับไปยังประเด็นหลัก ถ้ายังไม่พอใจอยากเพิ่มเติม อยากแก้ไข ก็แก้ไขที่โค้ดแบบนี้ได้เลย เทคนิคนี้ย่นระยะเวลาตั้งแต่การคิด วางแผน ออกแบบ Mind Map การเชื่อมโยงข้อมูลหลายระดับด้วยตนเอง ซึ่งบางโปรเจกต์อาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์ มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ รีโพสต์ ส่งต่อไปให้ทีมงานของคุณ และให้ทุกคนได้เห็นว่า AI ช่วยงานสำคัญได้จริง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะว่าลองนำเทคนิคนี้ไปใช้แล้ว Mind Map ของคุณใช้เวลาในการสร้างเหลือกี่นาที วันนี้จ๋าเชษฐ์สุดา ลาไปก่อน บาย